ครับ ตอนนี้ ก็อยู่กับช่อง เรียกหรือเรียกว่าเกมเอนกัสเอนปายนะครับ นี่ก็เป็นนาฬิการุ่นที่ผมซื้อมาวันนี้นะครับ ถ้า มันสามารถเชื่อมต่อง่ายๆได้นะครับ แล้วถ้าคุณอยากซื้อคุณซื้อได้นะครับ167 บาทที่ Lazada ก็มีขายนะครับ งั้นเรามาลองแกะกันเลย นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ เราก็ต้องแกะมันออกมาก่อน แกะอันนี้ออกมา อันนี้ก็เป็นสายชาร์จแบตหรือเชื่อมกับ ข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือ iPad อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีเป็น ใบคู่มือเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ จะมาแกะกันเลย มา ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นว่ามันจอลายมันไม่ใช่นะครับ มันโดนกับแสงไฟฉายนะครับ นี่ปุ่มมันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น กล้องแบบอัจฉริยะ นี่หรือเรียกกันง่ายๆว่าโทรศัพท์ นาฬิกาโทรศัพท์อัจฉริยะนะครับ มาเรามาเปิดเครื่องกันตรงนี้เลย โอเค มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ นะ นี่มีบลูทูธกล้องถ่ายรูปอันนี้นะครับ แบตก็เต็มนะครับ นาฬิกา เราก็จะเห็นว่ามันจะมีตัวนับก้าวแล้วก็สแกนเวลาเรานั่งนาน อันนี้ก็เป็น QR code นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นตัวอินเทอร์เน็ต นี่เฟซนะครับ อันนี้จริงเฟซมันเล่นได้นะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ซิมนะครับ เพราะเพิ่งซื้อมา เราซื้อมามันก็ไม่มีซิมให้เลย นี่ อันนี้เป็นตัวจับเวลาเวลาเราวิ่ง การตั้งค่า มีความปลอดภัย โทรศัพท์ถูกล็อก อันนี้ได้ การตั้งค่าแสง ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ เราก็จะกดไปที่จัดการพลังงาน แบตก็เหลืออยู่ 89 นะครับ ที่ป้อนข้อมูลภาษา